หนึ่งสองสาม
เอาอะไรแค่
กินเลยกินเลย มาเด้อทุกคน
แซ่บบ่ แซ่บ
แซ่บบ่บอกแค้น
แซ่บ
อืม แซ่บ โอ้บอกแค้นทุกไปละเต็มโลนึงหอดบ่อย่าพลาด
เอาละ
สบายดีทุกคนสบายดีตัวแรงๆเนาะ มื้อนี้กะมันขุดมันก้นมันคือเก่ามื้อเช้านี้กะก้นมันได้หลายเติบแต่น้อยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนนี้ก็กินข้าว ง่ายแล้วล่ะทุกคนเอ้ยสิไปซื้อมะโม่วันนี้นะ ไปซื้อมะโม่อยู่หน้าเขาเจ้านี่แล้วน้อยก็บ่เคยไปจักเธอนะบ่จักทำหน้ากันจึกจักอยู่บ่เลย <laughs> ได้ยินแม่น้อยเว้าทุกคนเอ้ยแม่น้อยเว้าลงไปหั่น เขาเจ้าปลูกมะโม่ขาย
สบายดีทุกคน สบายดีทุกคน
ตอนแรกว่าสิก้นมันต้นอีทุกคนเอ่ยและพัดหลานเยอะมาโม่กับชาตุล่าเคี้ยวบ่แล้วบ่โทแล้วน้อยก็เลยพาไป พอเจอแม่น้อยพาไปน้อยกับบ่จักแม่น้อยพัด ว่าแม่น้อยอันสิตัดลำมันท่าเฮอน้อยพาไป ปะไปเบิ่งนำกันทุกคนสิฮอดฉุนหรือบ่แล้วไปกับบ่บ่จัก น้อยเคยไปแต่เถงลุงติ้ง ได้ยินแม่น้อยว่านะกายเถงลุงติ้งขึ้นไปหันแม่น้อยเคยไป เถงอัน เสาที่หน้าเสาที่แล้วปลูกมะม่วงขาย ไปเบิ่งน้ำกัน
มาแล้วใครวะ ข้าวเดียวหมดแล้วมีบ้านนี่นะเนาะ
เยอะแต่ว่านนี้บ่
อืม
ยกบ่ทันได้เงินเฮ้ย ได้เงินขายมันต้นเมื่อวานนี้ละ
เจ้า
ได้เงินขายมันต้นไปซื้อมะโม่บัดนี้ เยอะมะโม่
ก็รู้ หืม รู้
โอ้ละน้อยคุดท่า มาฮอดที่ หน้าเขาเจ้า ตะเวนสองโมง สามโมง ได้จุ่มเด้อลูกติ้ง
ใกล้
ไปสิเด้อ
ไป ไปเพื่อดี
อย่าไปซื้อมะโม่หน้าเสาที่ไปจักทาง
รีบไปให้
อีแม่ว้าวมาหน้าลุงติ๊กนี่ว่ะ
น้ำท่าให้
เออ
นะตรงน้ำมูกตกนะ เราก็ยิ่งที่
เขากับมาหน้าบ่
ตอนนี้นะฮะบ้าน
เออ
มึงมามันจะมาแต่
มาแต่หึงแล้วจะไปดำหน้า
มึงจะไปเลย
อืมไม่ได้ไปเลย
เขามีฟ้องครับ
บ่ครอบแล้วว่าค่อยมาเลยแล้วบ่ไปอีกแล้ว ดูเฮ็ดให้หน้ากันแหน่
ไปที่ไปที่
ถามลุงติ้งเราเว้าขึ้นไปนี่
ว่าจะคนมัน ก็เธอ
เหิงไปเลยจังก้นมันจ้านา
ก็ไปสู้เขาอี มีสามคำนี้
เออ
โอ๊ย
เถียงอะไรอยู่นี่ กกพร้าวนำ
กูเล็กบัตร
เออ
ง่ายแล้วมัน
กินตำข้าวปุ้นมื้อนี้ก็ว่านี่กินตำข้าวปุ้น <laughs> เออ
เอ้ย
ลุงติ่งว่าขึ้นไปเทิงนี่
เอ๊ะเอ๊ะ
นำทางขึ้นไปนี่
เป็นหก
ไปเบิ่งทุกคน
สบายดีทุกคน
มาเห็นกับเจ้าแล้วกะบ่เห็นกับเจ้าเดี๋ยวสิไปเบิ่งน่าจะแม่นกับเจ้าเฮาไปก้นมันทุกคนเลยมาซื้อมะโม่กะ เจ้าของเขาบ่อยู่ทุกคนเอ้ยบ่พบเจ้าของเขาซ้ำจักเราไปสิได้เห็นเห็นแต่รถเราบ่เห็นเราอยู่เถียงเอิ้นหาเลยแต่บ่เห็น
ไปกินแล้วหมดนี่
<laughs> บ่ได้กินแล้วเนาะเฮ้ย
เออ
กำลังสิย่างมื้อแล้วผัดเหลวเห็นเจ้าของเขาอยู่ปุ๊
มะม่วง
ทุ่งนาปุ๊
มะม่วงนี่ดูได้มะม่วงเอา
<laughs> ปะไปหาลายอยู่ปุ๊เราอยู่แต่ทุ่งปุ๊
เข้ามาแล้วแล้วแล้วนะ
เออ
ลูกลอยวาง
ว้าวก็เจ้านั่นแหละ
ไปต่อ
สาวที่อะไรปุ๊เออนะเขาเจ้ากำลังจะปุ๊ได้เอ็ดของดีเนี่ยกำลังจะปุ๊เอาโม่ชื่ออันชื่อเสื้อขี้โง่กับเสื้อปุ๋ย
แม่ว่ากูจะเอามาแกงพูดนะกูมอย
เออว่าอยู่อ้อมาแต่บ่ได้อ้ออีแม่ก็ตัดลำมันนะโสดหั่น
เออ
มาซื้อมาโม่นำ
แม่ของนี่ว่าไปเพชรจะมีมาเอามาหมอนี่ว่าจะมอยว่านัดกันแต่มื้อนะเฮ้ยแล้วเอามามาหาหน้าแต่เด้อว่ะ
<laughs> เออ เออ <laughs> อย่าปุ๊ไหม่บ่อันนี้นะ
เออ
เออกว้างเติมนอกไปฮอดปุ๊
เอาน้ำสิกุ้มหรือบ่มาแต่หึงไปเลยไปหาเงินละ
มาแต่หึงเติมละ
เดือนสี่เพื่อจังซื้อ
เฮามาสาเขาแล้วทุกคนเออเราเว้าเรากู้เบิดเลยมันจะโหยแล้ว
เออ
<laughs>
ลงแล้วบักหลายนึงเต็มเมื่อที่แม่ขายเป็นยกเป็นรถ
อืม
เวลานี้นะ
วันนั้นคือผู้ชายวันนั้นคือผู้หญิง
เชิญนี่เฮอบ่
อืมเอามาหมดกระเป๋านี่แล้ว
<laughs> จะมีดอกอยากจะเฮาหิ้วออกเทื่อดอกอยากเอาก็ได้
เฮ็ดเลยหิ้วได้มันหลายเอามาหมดแล้วละล่ะกระเป๋าแม่ก็หลายอยู่มาหมดแล้วเดือนสี่
<laughs> ละน้อยสี่หกสิบทุกคนนะเพิ่นเอาเฮอแม่เราเฮอได้บักหลายๆถึงได้นะหลายมาเติบ
เออเลยเงินนึง
<laughs> มาเยอะเยอะสัมมะไม่
เออเดี๋ยว
ขอบใจคือกันขอบใจหลายๆ <laughs> ไปเมื่อบัดนี้เมื่อบัดนี้ทุกคนแม่เพิ่นเฮอหลายเติบได้บ่พูดอ่ะ
อันน้อง
แถมเฮ้ยแถมเธออะไร
ก็เจ้าแถบเฮอก็เจ้าใจดีแต่เฮอหลายหน่วยเมื่อเมื่อจะจำอีนี้บ่ค่านะที่เยอะแล้วบ่พี่เยซู ส่วนหมูเราอยู่นี่ทุกคนเลยแต่ว่าเรากู้มาแล้วนะมะโม่หันบ่มียันศูนย์นะ มาเล็กมาน้อยเราก็กู้มาแล้ว นักเติบได้นี่นะไปหาซอยกัน อ่ะ เออ โอ้แห้งแท้ วะหามน้ำกันสัตว์ตัวละยอยเจนั้นเจลังลุมนะเออบอกเชื่อบ้างไอ้ยาบลาแบบถือเอาเออนี่ หามเอาสามคน
เออไปนี่ มาแค่ป้ามาเอาทางก้นมันไปทางนี้ก็ได้ ไปย่างย่างย่าง
มาหอดแล้วทุกคนหอดสูตรแล้วบอลลิงกับมาฟ้าท่ากีฬา
อืมคือแล้ว
ท่ากีฬา นะมะโม
เอากินก่อนนะเหามา
อันปกตินะมะนี้นะสามสิบมะนี้ก็สามสิบหกสิบแล้วน้อยซื้อหกสิบพันนะได้สองมะ อันนี้ไม่เซลเราทืมเพ้อ เราเราตื้มเพ้อแถมเพ้อวะแล้วก็
สองสี่ เราที่เราแถมเพื่อสี่หน่อย
ได้
ของแถม
โลมด หกมะ
สองสี่หก
ผ้าบันนี้เอากระตกไป
บุเชอร์จะผ้าสเป่านี่
เอาตกมาผ้า เออเสื้อนั้นจะซ้ำนี้นะ
ผ้าสเป่านี่เอ้ยผ้ามาหน่อยของเฮา
อันนี้เชื่อเราต่างเฮ้อได้
เออไอ้มียกไปยังงับนะจะพากินไหม
แม่ซิว
สิเด้อ
ขายมันเด้
เออแห้งแล้ว เมื่อวานนี้น่ะบ่ได้แห้งมื้อนี้แห้งแล้วตัวนั้นจ้ะ
โอ
เมื่อวานนี้มันได้แห้งคัก้
อันมันมือมันจะมาโทษ
มาได้
แต่เป็ดมือเลยกว่ามันมันเป็นหูน้ำเขามาเล่นเลย
ไปซื้อ
มาโม่
พอดีเรากู้มื้อนี้มาเล็กมาน้อยกระลิ่มกระล่อมมันก็มีแต่กะมะจุนี้เราปิดไว้แต่มื้อซื่นมื้อวานนี้บ่ได้ไปแต่หึงไปซื้อปลามะโม่เล่าโหย
เราจงเธอ
ตะเก้าพาเยอะไปอยู่ตะเก้ากะได้ยินแม่น้อยเว้า แต่ว่าบ่มีเงินแต่ยอยแต่เก้าน่ะบ่มีเงินซื้อก็บ่ได้ไป อันนี้ก็
มันว่างนี่เราไปซื้อโลด
ไข่ ไข่มันต้นว่านนี่ก็เลยไปซื้อ
หกสิบพันให้สองมา
เมาดีแค่สาวตลาดเยอะบ่แล้วโทฉะนั้นก็บ่ได้ไปดอกมื้อนี้กะ
บอดีกับสาวตุลาเนาะบอดีกับสาวตุลา
ว่าพิษว่าแค้น
บอดีกับสาวตุลา
บอกแค่ลอรี่ แน่นอนจะลอรี่
เมียน
ในบัดนี้นะพามาเยอะเนาะ มานี่เยอะกับหมู่พามาเยอะกับหมู่
หลานก็หุ้มก็พูดอยู่
บ่ฝันเนี่ยเอ้ยโหมันนะ
อืม บ่ฝันอะไรจะรู้จัก ว่ามันแดงแล้วมันบ่แดง
จูนจ้ะ
แดงคักทุกคน
ไปเยี่ยมพาก่อน มีมีใจหอมหมูแดง
โคตรเลย
หนึ่งสองสาม
อะไรแค่
กินเลยกินเลยมาเด้อทุกคนกินมาแตงโมน้ำกัน หวานแซ่บ
อย่าจับเตือนว่าจับก่อนบุยมิด
อืมกรอบครับแซ่บบ่
แจ๊บ
แซ่บบ่บอกแค้น
แจ๊บ
อืม แซ่บ คนมันต้นไม่เมยกินแตงโม อืมบอกลิง เพิ่มไปเสียงอย่างก้อหมูฮะ
มาก้นมาต้นนะลุงฮัท
หนึ่ง
ลุงฮัทจ้างได้กินมะม่วงเสียเนาะ
พอพอหน่อยขูดมันต้นอยู่ปุ๊มากินมะโม่หวานได้พอมากินไหม
หายใจอะกับใคร
คือมืดเถอะเนาะอืมมันขับเหรอได้มั้งไอ้ว่ามืดมืด
อืม บังบ่มีน้อย โน้นมันเรียนยาก
อืม
อืม
แซ่บ
เบาเข่งกับกระมัมกระมัมเนี่ย
กินมันต้นแล้วนะคูดมันกินมันต้นละ
เอากินมันแล้วคุดกินเครื่องแล้ว
กิน <laughs> กินมาโม่แล้วนะคูดมันต้นช้อยกัดเด้อ
สลับบดเนาะกินกินแมงต้นแล้วไปคุดแมงโม่
<laughs>
ฮะ
สลับบด
อีเอ้ยจ้างอะไรเข่นเนี่ยกินมังมันกินมังโมแล้วก็บอกคุ้มมังต้น
อืม อ้าวเป็นเพลดิ้ง <laughs> กินหลายพอพอ
แน่ท้อง
<laughs> คือกินตำข้าวปุ้นกับมือถ้วยบางเยอะนึงแล้วเอามาโม่ไปเฮ้ยอีพออีพอเอิญอีพออีพอบ่มาอีพอการจะขุดมันซึ่งก้อนซึ่งก้อนนี่แซ่บใดหวาน
ปับปับ
<laughs>
หวานบ่
หวาน
หมูไม่เสียว
หวานไปจ้ะ
อืมหวานหวานหวาน
เดี๋ยวหดหูเลยก้นมาแต่ติปุ๊ได้ขูดเอาก้อนเนาะขูดคูเงานะ
แน่น
อืม
ลูกบุญ
งัดต้นน้ำมันขูดก้อนบ่ได้ไข่ไปเลยได้นะคลอดคลเลตโหมันต้นกะพามาที่โชงเทียงมานี่กับบิบงเบลแต่แดงแต่แดงอยู่ได้
เป็นแม่งค่ะตอนนี้ดีอ่ะเว้ยแต่แค่
แทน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 เอาไปเฮ้ยอีโพอีกก่อน
โอ้
กินมะม่วงกะเก่งตุ๊ดอิ่มบ่เฮ้ยอิ่มบ่ไปกับบ่เป็นบัดนี้ <laughs> อิ่มโพดเมื่อสามหน่วยกินมะม่วงนี่ยัง
น่าจะอยู่ยากนะ
ยังสามหน่วยเอาไว้บัดมันมื้อยังพากินอีเอาจงมือสมวยแน่อยู่เฮือนมาหนึ่งไปไปคูดมันต้นบัดนี้เพื่อกะอิ่มบัดนี้นะไปก็เป็นอิ่มมะโม่แน่นเนาะเนาะนำเฮยมะโม่นะแน่นท้องเนาะละน้อยก็ยังแน่นทุกคนเบาลิงเนี่ยแน่นท้องวันนี้นะไปบ่ได้หาหมอมาด่วน สาตุลา เออ โอ้เบิ่งเด้อเงินบ่อึบโอ้โห
ฮะ
หัก แข่งจับเจอสนุทางนี้ด้วยจ้ะ อึบ อึบ โอ้บ่หุ่น เก็บ ป๊าดเด้ อื้อหือ บ่ได้จะหื้นได้งัดกันนะยังมาพี่ฟ้านี่ นะโหมันในสลานนี่ได้ไข่อยู่ตัวนี้นะสมมันบ่จะหื้นอยู่ครับ
พอแล้ว
ขี้ดินมันบ่ได้อ้อ
มาเอ้ยงั้นไปปุ๊บแล้วก็เลาะลงไปปุ๊บ
ยังงัดนี้ก่อน
อ่าอ่า
ถ้าอ้ายบ่ขาวใสข้างน้องเลยบ่มีใจ ตีนตีน
ดูเลย
บ่บ่มีลัง บ่ไข่ เอาดิ โอ้เด้ยังดี
พี่เลยนะพอ
ใส่ตัวล่ะ อือหือ บ่จะขึ้น หึ นี่ แล้ว
งัดเงานี่ขันเก่ง
โอ้จะเจ็บบ้า
ก็เสียว่าบ่ได้คุดเนาะ
อืม คูดแล้วก็ยังบ่ได้จะขึ้นแม่นบ่คูดกะแห้งกะเต็กงัดไม้ไม้งัดเด้ไม่เชื่อบ่คูดอะไม้ยันนี่สิหักนะ บ่บ่ขึ้นมัน เอาเลยเพนเอาเพนเอา ตั้งแนนจับเจอ ต้องคูดคักเลยแหละ
เอ็ดแถวบ่
ฮึบ เนียนจับจือนะเอ็ดจนอ้อ เจ็บแหนเด้ จูเจ็บแหนทุกคนเอ้ยมันบ่หุ่นนะเบิ่งนี่ ผมก็จนคว้าเนาะ ผมจนคว้า แน่นจับจือมาคูดพวกอีดูดิ้งตัวนี้นะมันแน่นนิ่ง บุทือไรวะนะภาษา ไรนี้ภาษา เออได้นี่ เออมันจะขึ้นเล็กเล็กเล็กดิ
เลยนะเบิ่งได้
จนหาด หาดตบ บ่ขึ้น หยาบจะจืดเนาะ โอ้หาคณะ โอ้ โอ้ น่ะ เดี๋ยวเขาคูดนะ
อู อู
อ๋อน้ำเบิ่งเงือบนี่เดี๋ยวเขาคูด ถ่ายตัวหน้ามาสินะ เหือบนี่นะเบิ่งไหม
เชียว
เหือบบางเยอะหนึ่ง
อ้าว
เต้ตัวนั้นแต่สังเงือบอยู่ นะตัวนั้นก็เตะสังเงือบอยู่
มาตัวนักอยู่ข้าง
อย่าอ้อยอย่าอ้อยอย่าเคี้ยวเข็มนะอย่าไปพูดถอยหลังถอยหลัง
ด้วยด้วย โอเค
เบิ่งมึงว่าตัวนี้นี่
เยอะเยอะ
ด่างนั้นได้พอ
อื ม
ถ้าเอาซะสองเส้นผู้ใด อย่าอ้อยตัวนั้นที่เข็มบ่ลิน
เออให้หน้ามือเท่านั้นเหนียวดี
ฮะ มี เอฟ ซี บางคนก็ถามว่า บ่ไล่บ่มาซอยละน้อยบ่เนาะ บ่ไล่ก็บ่ว่างทุกคนเอ้ย บ่ไล่ก็คือว่าละ เวการอยู่บ้านบ่ไล่ก็บ่ไล่เลยบ่ได้มาซอยละน้อยก็บ่ไล่ก็บ่ทันได้ดีวัดคักยังเป็นหวัดอยู่ เป็นหวัดเป็นไอแต่บ่ได้ไข้ดอกไข้สึดีนะไข้นะ บ่ไล่ก็บ่ได้มาทุกคนเอ้ย บ่ไล่อยู่บ้านยามแรงๆซ้ำนี้กะบ่ไล่ไปหน้าทุกคนเอ้ยไปหน้าไปโฮดพักอยู่หน้าแล้วก็โฮดมาคิดอยู่หน้าอีตา และกับผู้โง่ผู้ควายเลย คำซ้ำนี้นะ ตอนเช้ากะไปหน้า ก็เป็ดก็ไก่ บ่ไล่กะเวะร้ายบ่ไล่กะ
ไปเชียว
โอ้เบาเขียนขึ้นไปละเต็มรอนึงฮอดบ่อย่าพารอความสไลเดอร์ มาต้นนี้ ไปละอือละเอะไป เฮ้พี่โลเฮรู้เด้
มาได้เด้อได้ไปได้
ก้นมื้อเช้านี้นะ โหดไปกอกะหลายล้อจังเลยเอามาล้อนะมาละ
เฮ้ยใส่ไว้ใส่ไว้เฮ้ย
เก็บไว้ไว้คำนะ โอ้ยพูดสิเว้าเนี่ยนะ
ตีเดี๋ยวมาแค่เยี่ยมมา ไปฮะแม่บ่เห็น
เบาดิ่งพาไปช่วยเฮียหนู ผู้น่ะ
เอาลิงกำลังเซอร์ตายยังยุบมัด ตั้งใจ แล้วงั้นนี่จะพาไปเด็กมามัวคัก
ว่าข่าวก็หาเก็บ ชนที่มันนั่นหัก ชนมันที่มันหัก
ๆบ่บ่บ่เหมือนเหมือนเหมือน
เต็มแล้วบ่
อ๋อมันเซ็ตเซล่อ ขึ้นก็ไม่ได้เลย
กิ๊กกิ๊ก
ติ๊ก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 
ฮะมันเทแล้วเก็บเฮ้ย
เฮ้ยแพ้บ่
ติขึ้นตาดีติขึ้นได้
เอาสามคนนู้นเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว พอลบแล้วพอลบแล้ว พอลบแล้วพอลบแล้ว โอ้โอ้ เออโดเซล พี่ขวัญโดเซลโดเซล พี่ขวัญโดเซล
พอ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 
โดเซลปะ
บอกอ๋อยับ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยไปแล้วตัด
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนเอ้ยเฮาเก็บมันกองไว้ ได้กองเยอะเติบ เฮาก้นตอนแลงกับตอนเช้านี่แหละ ตอนเช้านี่ก็ตัวตัดแล้วก็มี กองไว้นี่ มื้ออื่นยังตัด มื้อนี้มันค่ำละ มื้อก่อนบัดนี้นะ ไปะ วิ่ง
เอาแม่หมูดาวไม่ทำไม่เฮ้ยเลย
อ่ะเนาะทุกคนตอนนี้ก็ค่ำและสิมืดละหนาวลมหนาวพัดมาวูดๆสำหรับคลิปนี้
อืม
Larnoy ก็ขอจบไว้ส่ำนี้
นั่นนะ นั่นนะ
<laughs> ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามเลยครับส่งไปเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย